คุณสามารถฟังคำอธิบายของวงจรจุดระเบิดได้ โดยกดปุ่มอธิบายวงจร การสาธิตการต่อวงจรจุดระเบิด เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เส้นที่ห้า เส้นที่หก เส้นที่เจ็ด เส้นที่แปด เส้นที่เก้า เส้นที่สิบ เส้นที่สิบเอ็ด เส้นที่สิบสอง เส้นที่สิบสาม เส้นที่สิบสี่ เส้นที่สิบห้า เส้นที่สิบหก เส้นที่สิบเจ็ด คุณต่อวงจรจุดระเบิดครบแล้วครับ กดปุ่มเช็ค กดสวิตช์กุญแจในตำแหน่ง ไอ จี กดสตาร์ท คุณสามารถเร่งเครื่องยนต์โดยกดปุ่มเร่งเครื่องยนต์ หลักการทำงานของระบบจุดระเบิด ในขณะที่หน้าทองขาวปิดกระแสไฟจากแบตเตอรี่จะไหลเข้าขดลวดปฐมภูมิผ่านหน้าทองขาว ครบวงจรจะทำให้เกิดเส้นแรงแม่เหล็กรอบๆขดลวด เมื่อเพลาข้อเหวี่ยงหมุน เพลาลูกเบี้ยวจานจ่ายก็หมุนไปด้วย ทำให้ลูกเบี้ยวในจานจ่ายเปิดหน้าทองขาวทำให้กระแสไฟฟ้าที่ไหล ในขดลวดปฐมภูมิถูกตัดการไหลอย่างทันทีทันใด ทำให้เส้นแรงแม่เหล็ก ในขดลวดปฐมภูมิยุบตัวตัดกับขดลวด เพราะการเหนี่ยวนำตัวเองในขดลวดปฐมภูมิ และการเหนี่ยวนำร่วมในขดลวดทุติยภูมิจึงเกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าขึ้นประมาณ ห้าร้อย โวลต์ที่ขดลวดปฐมภูมิ และแรงเคลื่อนไฟฟ้าประมาณ สามหมื่น โวลต์ที่ขดลวดทุติยภูมิ แรงเคลื่อนไฟฟ้า สามหมื่น โวลต์จะถูกจ่ายไปยังแต่ละกระบอกสูบตามจังหวะการจุดระเบิด เมื่อหน้าทองขาวปิดอีกครั้งหนึ่ง คอนเดนเซอร์ซึ่งเก็บประจุไฟฟ้าอยู่เต็ม ก็จะคายประจุผ่านขดลวดปฐมภูมิเข้าแบตเตอรี่เกิดเส้นแรงแม่เหล็กในทิศทางตรงข้ามกับตอนแรก เมื่อประจุไฟฟ้าของคอนเดนเซอร์หมดเส้นแรงแม่เหล็กที่เกิดขึ้นในทิศทางตรงข้ามกับตอนแรกก็จะยุบตัวกระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ก็จะเริ่มไหล เข้าขดลวดปฐมภูมิเป็นการเริ่มต้นการทำงานของระบบจุดระเบิดอีกครั้งหนึ่ง ระบบจุดระเบิดแบบหน้าทองขาวจะมีข้อเสียคือมีส่วนที่สัมผัสกับกลไกและหน้าทองขาวมีการอาร์ค เมื่อถึงกำหนดระยะเวลาจะต้องบำรุงรักษาหรือเปลี่ยน ซึ่งได้พัฒนาเป็นระบบจุดระเบิดแบบกึ่งทรานซิสเตอร์ และแบบทรานซิสเตอร์ล้วนในที่นี้จะกล่าวถึงระบบจุดระเบิดแบบทรานซิสเตอร์ล้วนซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง ชุดกำเนิดสัญญาณ สอง ตัวช่วยจุดระเบิด สาม คอยจุดระเบิด สี่ สวิตช์กุญแจ ห้า แบตเตอรี่ ระบบจุดระเบิดแบบกึ่งทรานซิสเตอร์สามารถแก้ปัญหากระแสไฟแรงเคลื่อนสูง ไม่พอที่ความเร็วสูงได้แต่ก็มีขีดจำกัดจึงได้มีการพัฒนาเป็นระบบจุดระเบิดแบบทรานซิสเตอร์ล้วนขึ้น โดยจะไม่มีหน้าทองขาวและเปลี่ยนเป็นชุดกำเนิดสัญญาณสำหรับควบคุมให้ทรานซิสเตอร์ทำงาน ซึ่งจะไม่มีส่วนที่สัมผัสกัน ทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนาน